มิกตรงข้าม
ถล่มไปแล้วเหรอ
เจเจ
อื้อหือ
ตรงข้ามเจเจมอ
เฮ้ยมันแรงขนาดนี้เหรอวะ
แรงสิครับท่านไปตรงไปไป
ลง
ผมบอกเลยว่า ห่างๆเสา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คนตายไม่เหลือเลย
ไปบอกบ้านซ่า
มันจะหลายตึกเลยสิไม่ใช่ตึกเดียวถ้าเป็นอย่างเงี้ยตึกไหนไม่แข็งแรงจะถล่ม
อยู่แถวเพลินจิตก็ถล่ม
มีรถจอดเต็มเลยเว้ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
ว่าถ้าอย่างนี้ต้อง6 ลิตรครับถึงเข้ากรุงเทพขนาดนี้
โอ้
มันจะปีเตอร์
ศูนย์กลางอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย
เมื่อกี้พยายาม
แผ่นดินไหวนะคะ ตรงจตุจักรค่ะ
ตายยับเลยนะจ๊ะ
รถ
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่เติ้มพี่โอ้โหสงสารคนจังเลย
พีคพอดีเลย
โอ้โห
ไม่เหลือเลยครับพี่แอ๊ด
โอ้ยนี่ตึกอะไรนะ
อยู่ตรงข้าม
ใช่มิกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มิกหรอก
อยู่ข้างๆกับเจเจมอนั่นแหละ
โครงสร้างมันเปราะบางแสดงว่ามัน
มิกมันคือตึกแดงนะ
ถล่มนะบอกให้ตึกถล่ม
มันคือตึกสีแดงไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่นี่ไงตึกแดงมันอยู่นู่น
ไปที่ไหน
แต่ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
ไปที่ไปตรงไหนอ่ะ
มันน่าทำก่อสร้าง
ไม่ต้องวิ่งไปให้ห่างตึกที่สุดไปทางแมคโครไปทางนู้นเลย ใช่
อย่ามาฝั่งนี้บอกให้ไปทางนู้นก่อน
เออ
ใช่
เสา
แสดงว่าไอ้พวกใบหยกพวกมหานครต้องรู้สึกเลยนะ
แถว
เขาน่าจะสั่นแรงครับถ้าเรา
ให้แบบว่าเพราะตึกมันล้มได้อะ
ทางด่วนเราปลอดภัยใช่ไหม
ถ้าเราอยู่ทิปโก้น่าจะรู้สึก
ใช่ใช่
ไปแถวแมคโครก็ได้ ไม่ต้องคุยอะไรใครแล้ว
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ
ไปตัวเองไปเลย
พี่เปิดข่าวหน่อย
เดี๋ยวผมเช็คข่าวทวิตเตอร์
จสร้อยอ่ะยังไง กับไอ้สพ91
รถอปทปลอดภัยนะคะ
แผ่นดินไหวรุนแรงครับเดี๋ยวดูข่าวว่าเท่าไหร่
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เข้ามาถึงกรุงเทพเลยนะที่ดูแล้วกัน
ก็
ทั้งที่กรุงเทพไม่ได้อยู่ในรอยเลื่อนแต่แสดงว่าไอ้พวกที่อยู่รอยเลื่อนนี่หนักกว่า
มันเกิดได้หมดเลยครับ
ตึกนั้นนะที่เห็นเมื่อกี้
มันเกิดได้ทุกเมื่อถ้าเกิดอยู่
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
น้ำมันก็โฉกออกแบบว่า
เครนเป็นไรเปล่าวะ